วิธีประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงาน ในเรื่องการเรียนและการทำงาน ทุกคนล้วนต้องการประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น นักเรียนนักศึกษาต้องการมีผลการเรียนที่ดี และเรียนจบมีอาชีพที่ตนเองใฝ่ฝันที่จะทำ ถือเป็นความสำเร็จในการเล่าเรียนหนังสือ คนทำงานย่อมต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความมั่นคง เป็นที่ยอมรับจากเจ้านาย ลูกน้อง รวมถึงเพื่อนร่วมงาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องธรรมดาสามัญของมนุษย์ แต่การที่จะให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการนั้น ตัวเราเองเป็นคนกำหนดเองทั้งสิ้น บางคนพอผิดพลาดมามักโทษคนอื่นเสมอๆ เรียนหนังสือได้เกรดไม่ดี ก็โทษว่าอาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง วิชายากเกินไป กิจกรรมเยอะเกินไป เพื่อนๆเสียงดัง ฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่อง ทำงานไม่ได้ ก็โทษว่าเจ้านายสั่งงานไม่เข้าใจ เพื่อนร่วมงานไม่ร่วมมือกันทำงาน วัสดุอุปกรณ์ไม่พร้อม งบประมาณเหลือน้อย แต่หลงลืมโทษตัวเอง ทางกลับกัน พอเรียนได้เกรดดี สอบได้เป็นที่หนึ่ง ก็ชมว่าตัวเองเก่ง มีความสามารถ แต่หลงลืมคนรอบข้างที่ช่วยเหลือ เช่น อาจารย์ที่สอนดี เพื่อนที่ช่วยติววิชาให้ พอทำงานจนประสบความสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่ง ก็จะคิดเข้าข้างว่าเป็นเพราะความสามารถศักยภาพของตัวเอง กับหลงลืมเพื่อนร่วมงาน หลงลืมเจ้านายที่ช่วยสนับสนุน เป็นต้น เป็นธรรมดาสามัญของมนุษย์อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันสังคมไทยมีบุคคลประเภทนี้อยู่มากมายให้เห็นอยู่ดาษดื่น การตั้งเป้าหมายในเรื่องการเรียนและการทำงาน ให้นึกถึงคำว่า ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์หมายถึง การกำหนดแผนการเรียนรู้ หรือแผนการทำงานเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ยุทธศาสตร์เป็นเป้าหมายที่จะต้องกำหนดออกมาให้ชัดเจน การตั้งเป้าหมายคือยุทธศาสตร์ที่วางไว้ เราจะมีวิธีการเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างไร นั่นคือการกำหนดกลยุทธ์ กลยุทธ์จึงหมายถึง แนวทางหรือวิธีพาตัวเองไปสู่เป้าหมายอย่างมีชั้นเชิง และมียุทธวิธี หมายถึงวิธีที่จะใช้ไปสู่เป้าหมายต้องทำอย่างไร อย่าลืมว่ามนุษย์มีความสามารถไม่จำกัด มีศักยภาพในด้านการพัฒนาทุกด้าน อยู่ที่ว่าเราจะนำมันมาใช้อย่างถูกวิธี หรือตรงกับลักษณะเฉพาะของเราหรือเปล่า ขอให้คิดว่าเราต้องทำให้ได้ เราก็จะทำได้ตั้งแต่ที่เราเริ่มคิด แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ ก็จะทำไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงมือปฏิบัติ เราพร้อมหรือยังที่จะมีความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าฝัน เพื่อไปสู่เป้าหมายในชีวิต ในเรื่องการเรียนและการทำงาน และต้องกล้า กล้าที่จะลุกขึ้นสู้ทุกครั้ง เมื่อเกิดความล้มเหลว คนที่กล้ายอมรับนับถือตัวเอง